สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันห้อง Grand Sea View ที่ชารีน่าฮิลล์รีสอร์ทนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องวิวทะเลเลยนะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ระเบียงค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เหมาะสำหรับออกมานั่งเล่นหรือว่านั่งชิงช้าแบบนี้นะคะ ชิลๆบรรยากาศยามเช้ายามเย็นได้เลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกท่านค่ะด้านหน้าห้องนะคะ ในส่วนของในห้องนะคะ ในห้องบรรยากาศก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ก็มีครบครันนะคะ ห้องนี้จะแบ่งด้วยกัน 3 ส่วนก็คือ 1 ส่วนของระเบียง 2 ส่วนของห้องนอน แล้วก็ 3 ในส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ นี่จะแบ่งส่วนอย่างชัดเจนในส่วนของที่อาบน้ำนะคะ จะมีฝักบัวให้2ฝักนะคะ แล้วก็ในส่วนของชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ถัดมาในส่วนของห้องนอน จะมีตู้เก็บของแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าจะมีเป็นทีวีบริการให้นะคะ พร้อมกับมินิบาร์แล้วก็ข้างๆจะเป็นเตียงนอนเลย เตียงนอนห้องนี้จะเป็นเตียงนอนสำหรับ king size สำหรับ2ท่านนะคะ มองไปเห็นวิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ ข้างๆเตียงตรงนั้นจะมีเป็นโคมไฟนะคะ คอยบริการให้ด้วยนะคะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นมุมของชากาแฟก็มีบริการให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในส่วนของขนมขบเคี้ยวหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆ ที่นอกเหนือจากน้ำดื่มแล้วก็ชากาแฟ รบกวนให้สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งนะคะ อาจจะมีค่าบริการเพิ่มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ถูกใจหลาย ๆ ท่านหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแบบระเบียงกว้างก็แนะนำเป็นห้องนี้เลยนะคะ คลิปหน้านะคะ ถ้าสมายพาไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ